พิกเมเลียนกับ โกเลม ความคาดหวังของครูต่อเด็กก็เกี่ยวข้องกับระบบรางวัลภายใน เด็กที่ถูกคาดหวังด้านลบจะถูกทำร้ายจากการเพิกเฉย ปี 1963 บ๊อบโรเซนทอลมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแยกหนูธรรมดาไว้สองกรงกรงหนึ่งแปะป้ายบอกว่าเป็นหนูที่เฉลียวฉลาดอีกกรงแปะป้ายว่าเป็นหนูที่โง่ซื่อบื้อแล้วให้นักศึกษาดูแลหนูเมื่อให้นักศึกษาพาหนูของเขาไปใส่ไว้ในเขาวงกตและสังเกตทั้งบันทึกว่าหนูแต่ละตัวใช้เวลาหาทางออกนานแค่ไหน หนูในกรงที่แปะชื่อว่าเป็นหนูฉลาดหาทางออกได้เร็วกว่า นักศึกษาที่ดูแลหนูกรงที่แปะป้ายว่าฉลาดมีความคาดหวังอย่างที่ป้ายบอกจึงดูแลเอาใจใส่หนูดีกว่าปฏิบัติการนี้เปลี่ยนพฤติกรรมของหนูและสร้างเสริมความสามารถของหนู เปิดปีการศึกษาใหม่ครูโรงเรียนประถมสปรูซแจ้งว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์ดร.โรเซนทอนจะมาทดสอบการพัฒนาทักษะแบบผกผันที่จริงเป็นการทดสอบ IQ ทั่วไปพวกเขาสุ่มที่จะบอกกับครูว่านักเรียนคนไหนมีศักยภาพสูงโดยไม่ได้บอกเด็ก สิ้นปีเด็กกลุ่มนั้นมีคะแนน IQ เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 27 คะแนนภายในปีเดียว ที่จริงมาจากการที่ครูให้ความสนใจให้กำลังใจให้ความใส่ใจให้คำชมกับกลุ่มที่เชื่อว่ามีศักยภาพสูงนี่คือปรากฏการณ์พิกเมเลียนชื่อนี้มาจากเทพปกรณัมเป็นเรื่องราวของประติมากรที่ตกหลุมรักผลงานชิ้นหนึ่งของตนเองจนเทพเจ้าตัดสินใจทำให้รูปปั้นมีชีวิตขึ้นมา ความเชื่อที่เราทุ่มเทให้สามารถเป็นจริงขึ้นมาได้ มีการทดลองอีกหลายครั้งทั้งในวงการการศึกษาในห้องไต่สวนคดีความในครอบครัวในบ้านพักคนชราและภายในองค์กร การทดลองมากมายแสดงให้เห็นว่าความคาดหวังของครูส่งผลต่อเด็กอย่างชัดเจน เมื่อใช้กับทหารทหารจะต่อสู้อย่างเข้มแข็งมากขึ้นเมื่อใช้กับพยาบาลคนไข้จะหายไวขึ้น ในทางกลับกันความคาดหวังด้านร้ายก็เป็นจริงได้ด้วย เมื่อเราคาดหวังในทางที่แย่เกี่ยวกับใครสักคนเราจะไม่สนใจคนนั้นตีตัวออกห่างไม่ยิ้มให้พวกเขาจะคล้ายปรากฏการณ์ที่ทดลองของโรเซนทอลที่ติดป้ายหนูโง่ซื่อบือ ปี 1939 นักจิตวิทยาเวนจอห์นสันแบ่งเด็กกำพร้าออกเป็นสองกลุ่มบอกกับกลุ่มหนึ่งว่าพวกเขาเป็นคนพูดเก่งชัดถ้อยชัดคำและบอกอีกกลุ่มหนึ่งว่าพวกเขาจะพูดติดอ่างส่งผลให้เด็กกลุ่มนี้บกพร่องทางการพูดตลอดชีวิต นี้เรียกว่าปรากฏการณ์โกเลมเป็นคำที่มาจากตำนานที่ว่าสิ่งมีชีวิตที่ควรปกป้องประชากรของเมืองปรากกลับกลายเป็นสัตว์ประหลาด โกเลมคือยาหลอกทางลบทำให้นักเรียนเรียนล้าหลังกว่าคนอื่นทำให้คนไร้บ้านหมดหวังทำให้เด็กวัยรุ่นปลีกตัวกลายเป็นพวกหัวรุนแรงเพราะเมื่อถูกคาดหวังไว้ต่ำคนก็จะไม่ทำตัวดีนั่นยิ่งลดทอนความคาดหวังของคนอื่นต่อตนให้ต่ำลงไปอีก ปรากฏการณ์พิกเมเลียนและโกเลมถักทออยู่ในผู้คนในองค์กรในสังคมทุกวันเราทำให้กันและกันฉลาดขึ้นหรือโง่ลงแข็งแกร่งขึ้นหรืออ่อนแอลงเร็วขึ้นหรือช้าลงซึ่งการเปิดเผยความคาดหวังผ่านสายตาภาษาบนกล้ามเนื้อใบหน้าภาษากายน้ำเสียงคำพูดและการกระทำ